ข้อที่ สอง ดวงตาแห่งฮอรัส The Eye of Horus สัญลักษณ์ต่อมาคือดวงตาที่ทรงพลังและงดงามที่สุดครับ ดวงตาแห่งฮอรัส หรือวาเจตครับ ตำนานเล่าว่า นี่คือดวงตาข้างซ้ายของเทพฮอรัส ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ ในการต่อสู้กับเทพเซตอาของพระองค์ เพื่อชิงบัลลังก์ดวงตาข้างนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ต่อมาเทพทอสเทพแห่งความรู้และเมธมนต์ได้ทำการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่จนสมบูรณ์ ดวงตาแห่งฮอรัสจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง การฟื้นฟูและสุขภาพที่ดีครับ เรื่องราวสุดดราม่า แต่ถ้าเบื้องหลังตำนานเทพเจ้า มันคือบันทึกการทำงานของเทคโนโลยีขั้นสูงล่ะครับ มองในมุมเทคโนโลยี ดวงตาแห่งฮอรัส อาจเป็นต้นแบบของเครื่องสแกนชีวภาพก็ได้นะครับ ลองนึกภาพอุปกรณ์ที่ปล่อยแสงออกมา สแกนผ่านร่างกายของเรา ตรวจจับเซลล์ที่ผิดปกติ หรืออวัยวะที่เสียหาย และส่งข้อมูลกลับไปเพื่อทำการฟื้นฟูในระดับเซลล์ เหมือนกับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที สแกนในยุคเรา แต่ล้ำหน้ากว่านั้นเป็นพันเท่าครับ หรือถ้าจะให้ไซไฟไปกว่านั้น มันอาจเป็นอุปกรณ์เล็งเป้าหมายขั้นสูง เหมือนในหนังไซไฟ ที่สามารถล็อกเป้าหมาย และวิเคราะห์จุดอ่อนได้ในพริบตา จากสัญลักษณ์ของการปกป้อง สู่สุดยอดเทคโนโลยีทางการแพทย์และการทหาร เป็นไปได้ไหมครับ